ฮัลโหลพี่เออพี่วางเลยพี่สองห้าสองพี่สองห้าสองสองห้าสองสองห้าสองพี่ รอดนะขับมือเดียวได้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ไม่ค่อยอยากโชว์ของเท่าไหร่อ่ะแต่ไม่แค่ขับมือเดียว อีกมือนึงถือคุยกับแก๊ปอีกมือนึงขับรถเหี้ยอะไรมันจะเก่งขนาดนี้ไวะไอ้สัตว์มึงบ้าป่ะเนี่ย เฮ้ย เราก็ต้องมาดูว่า จะแตกต่างหรือยังไงกว่าเดิมหรือเปล่า นะ ครับอุ้ยแรงไปว่ะ อุ้ยชนพลาด
Nope.
ฮัลโหลพี่ เออพี่วางเลยพี่ สองห้าสองพี่สองห้าสองสองห้าสองสองห้าสองพี่ ใช่ใช่พี่เข้าเลยครับได้เลยได้เลยได้เลย ครับผม ได้ไหมครับแล้วก็ปั๊มด้วยนะพี่ อย่าลืมปั๊มนะพี่
A few moments later.
รอดนะ ขับมือเดียวได้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ไม่ค่อยอยากโชว์ของเท่าไหร่อ่ะแต่ไม่แค่ขับมือเดียว อีกมือนึงถือคุยกับแก๊ปอีกมือนึงขับรถ คือแบบคนเหี้ยอะไรมันจะเก่งขนาดนี้ไวะไอ้สัตว์มึงบ้าป่ะเนี่ย เฮ้ย คิดว่าจะยิงแล้ว ใช่ พอเมื่อกี้ไม่ถึงไม่ถึงสิบวิอ่าอันนี้ชมดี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  ถ้ายิงไม่ก็คือเครื่อง เออ <coughs> อันนี้พลาด พลาดเหมือนกัน ตลอดก็พลาดผมก็พลาดพลาดคู่เลยนะว่ะ วันเดียว วันเดียว ในตัวผมของเยอะมากนะแคปสองเม็ดอะ ชิบหายแล้วเลยเฮีย จะได้อยู่ลงสวยไม่เป็นไร เขาต้องไปเหินใหม่อะ หรือไม่เขาก็ดักผมอะสองทาง แล้วผมคือกินแบบเลยคือดูทุกซอกทุกซอยแล้วอะ ทางตันน้องใจเย็น มันดักผม
Nope.
ยางไม่แตกได้อยู่ รถรอแรงไป โดนหลอก มาวันเลี้ยวต่อเลย ตลอดชนแต่แต่แต่ยังได้อยู่ หักซ้าย ผมพลาด แต่ได้อยู่ ลงรู อย่างไม่แตก <coughs> ผมเกือบพลาดผมแตก ชิบหาย ไม่เป๊ะ ชิบชิบหายสวย
Nope.
มาวันเลยช็อตนี้โอ้พลาด พลาดคู่ ผมเป๊ะหรือเปล่า ผมเป๊ะปะผมเป๊ะ เขาเลย สองคัน บนหัวคันหนึ่ง บนรู ดูเยิบ เลิฟยู ดักหน้าหนึ่งคัน ฉลาดวะ มาต้องแตะแล้ว กลางกาดอย่างบ้า ตามบ้ามาก วี ทู เลยไหมเลย ชิบหาย ความคันหนึ่ง โอเคเห็นอยู่ไกลๆต้องพยายามมองกว้างนะ มันรอดนะ เขาเจอเขาเจอจุกมาสเตอร์นะครับเมื่อกี้ จูทุ่งหญ้าลาเวนเลอร์ โอเคเมื่อกี้เห็นเห็นสองคันไกลๆนะครับผมว่าโอกาสตามมาสูงต้องตัดซ้ายเอ๊ะจะตัดซ้ายดีกว่าตัดขวาดีกว่า โอ้โหสามคันดีเหี้ย พี่เติร์ด วัดไปดิ ผมยางยางยางหน้าแตกว่ะเหี้ย ยางหน้าแตกว่ะเหี้ย โอ้สามคันเลยเหรอวะไอ้ตัดเออ โอ้เหี้ย แล้วก็คมจัดเลยดิ เป๋จัดเลยดิ ไต่ดอมบีทรีไอ้เหี้ย ไต่ดอมบีทรีอ่ะจอดเนี้ยเอ๊ะมาตามมาอยู่ไอ้เหี้ย แต่ดอมบีทรีครับตอนนี้ครับ ไอ้เหี้ยแต่ดอมบีทรี ไม่ใช่ทูนะทรี ไม่ตามมาอยู่เลยวะ เออ แล้วกล่องซ่อมเหลือป่ะเนี่ยไม่น่าเหลือป่ะกล่องซ่อมอ่ะ สามคันนะรอบเนี้ย ไป เดี๋ยวใหม่ไป อุ้ยพลาด จะสวยจัดเลยวะ
Nope.
แท็กโคตรถึกอ่ะ
Nope.
ไม่ถึงเป๊ะ เนี่ยถ้าเกิดมาแต่ดอมรอดแล้วป่ะเนี่ย เห็นปะ เนี่ยเห็นปะถ้าเกิดมาแต่ดอมผมเซียนแล้วคือผมรู้เหลี่ยมแล้วไง คือรู้องศาแล้วอะถ้าเกิดมาตรงเนี้ยคือผมรู้แล้วว่าเออเสียงหวออยู่ตรงไหนเป็นยังไงผมรู้แล้วคือผมจะสามารถสะบัดได้ง่ายเลยเห็นปะเห็นไหม